นิดเดียว หลงตัดเข้าไปลึกใช่ไหม
ครับ ใช้อันที่มันโค้งๆอ่ะ พอดีไปเอาของแฟนมาก็เลยลองตัดดู หายเลย
เรียบร้อยเลย
คุณพี่ ใส่ผ้าใบตลอดด้วยไหมคะ
ไม่ค่อยได้ใส่
ไม่ค่อยได้ใส่เนาะ เนี่ยเหลือแค่ตรงนี้นิดเดียว
ครับ
ไม่เยอะคุณพี่ รอบต่อไปก็คืออย่าตัดลึกพยายาม ใช้ถ้ารู้สึกแน่นๆใช้ตะไบก็ได้คุณพี่คะ ใช้ตะไบแต่งทรงแต่งมุมเอา แหลมๆตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับอันคล้ายๆนี่แหละ
ขอแบบว่าพยายามตัดเล็บแค่ตรงก็พอคุณพี่ที่เหลือมุมด้านข้างใช้ตะไบแต่งมุมก็ได้ถ้าคุณพี่รู้สึกแน่นๆตรงนี้ตรงปลายอะไรเงี้ย ขออนุญาตตัดหนังนิดนึงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันบวกกับการที่คุณพี่ช้ำด้วยไง มันก็เลยรู้สึกแบบ ระบมไปหมดใช่ไหมคะ แต่ข้างนี้ไม่เป็นเนาะก็หลงตัดไปเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
นิดนึงนะคะขออนุญาตค่ะสู้ๆค่ะคุณพี่นิดนึงขอนิดนึงค่ะ โอเคไม่ไหว ขอเศษออกนิดนึง นิดนึงนะคะ ไหวไหมคะ
นี่ครับ
ขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณพี่ เอาแค่ข้างๆออกนิดเดียวค่ะคุณพี่คะขออนุญาตนิดนึงนะคะ โอ้ ขออนุญาตค่ะอีกนิดนึงคุณพี่สู้ๆนะอีกนิดนึงใกล้แล้วค่ะ ไม่ลึกค่ะใกล้แล้ว เอาแค่ข้างๆออกนิดเดียวคุณพี่โทษค่ะ นี่ไงคะต้นตอ มีหนองด้วยช้ำด้วย ต่อไปเล็บยาวมาคุณพี่หมั่นตะไบแต่งมุมแต่งทรงเลยนะคะ เราห้ามต่อตัดเข้าไปลึกอีก ไหวไหมคะ <laughs> มันปวดหน่องด้วยไงคุณพี่มันอักเสบช้ำนิดนึง ออกแล้ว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 
หายไหม
สู้ๆค่ะสู้ๆนิดนึงขอล้างแผลนิดนึง <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ